ภาษาเหนือก็คือยอกหมดนะครับ ดู เป็นไงครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Miner Analysis อีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็ จะมาพูดถึงเรื่องการอัปเกรดคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ผมเปิดหน้านี้อยู่ไม่ได้ขายนะครับ ก็ จะมาดูรุ่นมันเฉยๆนะครับ วันนี้ เราจะมาอัปเกรดคอมพิวเตอร์กันนะครับ ก็จะมาเพิ่มแรมนะครับ เพิ่มแรมนะครับ ก็คือหน่วยความจำชั่วคราว หรือว่าหน่วยความจำรองก็ได้นะครับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ใช้เป็นเครื่องนะครับ ไม่ได้เล่นเกมนะครับ แต่เป็นคอมพิวเตอร์ gaming ก็จะใช้งานทำงานแล้วก็ใช้ เนี่ยครับตัดต่อคลิปที่ลงช่องนี่แหละครับ ก็ผมใช้ตัวนี้ครับ ASUS TUF Gaming F15 นะครับ ตัวรหัสโมเดลก็จะเป็นตัวนี้นะครับ FX506LH นะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็เหมือนรูปนี้นะครับ เอาไปรวดเร็วหน่อยนะครับ ตัวระบบปฏิบัติการที่ตัวเครื่องให้มาก็จะเป็น Windows 11 Home ของเดิมเมื่อก่อนผมซื้อประมาณปีกว่า 2 ปีนะครับ ก็เป็น Windows 10 แล้วก็อัปเกรดเป็น 11 เนาะ ตัว CPU ประมวลผลนะครับ Processor ก็คือตัวนี้ครับ Core i5 Gen 10 นะครับ เริ่มต้นความเร็วที่ 2.5 GHz แล้วก็สูงสุดเนี่ยทำงานที่ 4.5 GHz นะครับ ต่อมาเป็นการ์ดจอนะครับ กราฟิกนะครับ ก็จะเป็น NVIDIA GeForce GTX 1650 นั่นเองนะครับ ก็เป็น DDR4 นะครับเนาะ ความจุ4 GB เอ้ย DDR5 นะครับ ความจุ4 GB นะครับ แล้วก็นี่เป็นจอแสดงผลนะครับ 15.6 นิ้ว แล้วก็นี่ครับ ตัวที่เราจะมาเพิ่มก็คือตัวนี้นั่นเอง RAM นะครับ หรือว่า Memory นะครับ คนทั่วไปก็จะเรียกว่า RAM นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือหน่วยความจำรองนะครับ หน่วยความจำชั่วคราวนั่นเองนะครับ RAM ทำหน้าที่อะไรครับ RAM ทำหน้าที่ก็คือมันจะช่วยเก็บ ความจำว่าตอนนี้เราเปิดโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ เปิด Chrome เปิดกี่บาร์กี่แถบนะครับ มันจะช่วยยิ่งเยอะก็จะไปกินแรมนะครับ อย่างผมเปิดเป็น 10 นะครับ ไม่ใช่อันเดียวนะครับ ก็เปิดนี่ด้วยนะครับ เปิดอะไรครับ เปิดงานด้วยนะครับ เปิด PDF ด้วย เปิด Line ด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่พอยังรันโปรแกรม Capture หน้าจอหรือว่าบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ นี่คือหน่วยความจำเราเนี่ยครับ เราจะมาเพิ่มของเดิมมันมี8เนี่ยครับ นี่คือคุณสมบัติของมันเนาะ ของเดิมเนี่ย8 จิกนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชัน DDR4 นั่นเองนะครับ แล้วก็ความเร็วที่ 2,933 เมกะเฮิรตซ์หรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้เนาะ อันนี้คือตัวเนี้ยเป็น bus นั่นนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมีโปรแกรมดูอยู่นะครับ ต่อไปหน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์นี้ก็คือนะครับ ตัวนี้ครับเป็น 512 GB นะครับ เป็น 3.0 NVMe นะครับ ก็เป็นรูปแบบของ M.2 SSD นั่นเองนะครับ ก็ฮาร์ดดิสก์ที่นิยมใช้กันปัจจุบันนะครับ ค่อนข้างทำงานรวดเร็วนะครับ อ่ะทีนี้ดูครับผมเปิดตัว task เนี่ยเยอะมากนะครับ เนี่ยบทความกาแฟอะไรไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะ เราลองมาดูนะครับว่า เอ๊ะมันวิ่งยังไงเราก็กดนะครับ Control Alternate Delete มันจะขึ้นหน้าตานี้มาแล้วไปเปิดที่ Task Manager นะครับนี่ครับผมเปิดรอเลยครับคำว่า Memory เห็นไหมครับเราคลิกตรงนี้เนาะคลิกตรงนี้เพื่อจะดูกราฟการวิ่งหรือว่าดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าเราเปิดโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมใช้ Memory เนี่ยหรือว่า RAM เนี่ยไปอยู่ 84% CPU วิ่งแค่ 30 เองนะครับ CPU ทำงานประมวลผลเนี่ยไม่เยอะแต่ว่ามันไปกินเนี่ยผมเปิดแท็บเนี่ยตัว Google Chrome เนี่ยเยอะมากแล้วก็เปิดถึง 3 user นะครับ ทีนี้เห็นไหมครับ เฉพาะ Google Chrome เนี่ยวิ่งไป 1,200 กว่าเมกหรือว่า 1.2 จิกนั่นเองก็กินลบจาก 8 จิกไปครับ จากความจุทั้งหมดของเรานะครับ มันก็กินไป 80%เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้ามาดูกราฟครับดูกราฟดูกราฟนี่ครับ CPU นี่คือกราฟการอัตราการวิ่งของ CPU นะครับ วิ่งตัวนี้เนี่ยตอนนี้สูงสุดเนี่ย4จิกแต่มันวิ่งไม่ถึงหรอกครับ ตอนนี้มันวิ่งแค่ 28%เองนะครับ Memory 8จิกนะครับตัวแรมตรงเนี้ยเห็นไหมครับ8จิกเนี่ยมันวิ่งไปตั้ง6จิกแล้วครับเรานี่คือเราใช้งานอยู่นะครับนะครับ in use นะครับ 6.2 จิกจากทั้งหมด8จิกนะครับก็เหลือประมาณจิกกว่าๆนะถ้าเราเปิดเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเช่น ผมเปิดเนี่ย YouTube อ่ะเปิด YouTube อันนี้ก็ YouTube อันนี้ก็ YouTube คือเมื่อกี้จากเดิมผมเพิ่ม YouTube ไปอีก 3 หน้านะครับ 3 หน้าเป็นไงครับ Memory ผมวิ่งไปเกือบ 90%แล้วครับ ตอนนี้ 86 แล้วนะครับลองเปิดอีกอ่ะเอาให้ถึงเลยมาเปิดเจออะไรเอาหมดมา I triple E อ่ะโอเค ภาษาเหนือก็คือยอกหมดนะครับ ดู เป็นไงครับ โอ้โห ผมนั่งอยู่เนี่ยคือเสียงพัดลมหวีดแล้วนะครับ 87%เราลองมาดูดิว่าไอ้ซอฟต์แวร์ไหนใช้เนี่ยครับ ดูครับเมื่อกี้ 1.2 ครับ ตอนนี้ไป 1.5 แล้วครับ 1.5 จิกแล้วครับแรมเนี่ยไปดูกราฟ โอ้โห จะ 90 ครับ พัดลมใหญ่แล้ว ตอนนี้ CPU ต้องมาช่วยแล้วนะครับ CPU ต้องมาช่วยแล้ว 50% แล้วครับ CPU ผมปิดก่อน เยอะเกินนะครับ โอเค แค่แสดงตัวอย่างเนาะปิด ปิดตัวนี้ด้วย โอเค เอาแค่นี้ก่อน ทีนี้ไม่ไหวแล้วทำไงครับ ก็ Shopee ดีครับ คุณจะใช้โปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับ ไม่แพงเลยนะครับ แรมยุคสมัยนี้ก็นี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น DDR4 หมดเลย แล้วก็เราไป search DDR4 ไว้นั่นเองนะครับ search DDR4 ไว้นะครับ ก็เราดูนะครับ คอมเราเป็นอะไรครับ DDR 1 2 3 4 ปัจจุบันก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 3 แล้วนะครับ เนาะ โอเค ไป ซื้อร้านไหนก็ซื้อนะครับ อย่าลืมแรมมีอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องเลือกแล้วก็คือตัว bus นั่นเองก็คือความเร็วนะครับ ความเร็วของเวลามันประมวลผลนั่นเอง เวลามันทำงานก็คือเขาเรียกว่า bus นะครับ ทีนี้เราจะดูยังไงครับ ก็ใช้โปรแกรมนี้ครับ CPU Z นะครับCPU Z โอ้มันตัวนี้เนาะปึ๊บ เดี๋ยวรอมันรันแป๊บนึงนะครับเอา go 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 โอ้ CPU ทำงานหนักเลยนะครับ ตอนนี้ สักครู่นะครับสักครู่ โอ้โห มันรันอะไร เยอะมากเลยนะครับตอนนี้ก็คือมันแคปหน้าจอไปด้วยนะครับมันบันทึกหน้าจอไปด้วย ก็รอแป๊บนึงนะครับโอเคไม่อัปเดต CPU-Z เนี่ยจะบอกคุณสมบัติทั้งหมดของคอมพิวเตอร์เราเลยนะครับผมขอเลือกไปที่ Memory แล้วกันตรงนี้นะครับตัวแรม เห็นไหมครับ8 GB นะครับมันจะบอกครับ แล้วก็ Frequency ก็คือความถี่ของแรมนั่นเองหรือว่าความเร็วที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ครับก็คือ ความถี่ความเร็วในการทำงานนั่นเองนะครับเราต้องไปเลือกซื้อให้มันใกล้เคียงกับของเดิมของเรานะครับหรือถ้าไม่ใกล้เคียงก็ให้มันน้อยไม่ให้มันน้อยกว่าของเดิมนะครับเพราะว่าแรมเนี่ยถ้าเราใส่ไป2อันเนี่ยมันจะวิ่งเท่ากับอันที่น้อยที่สุดนะครับ อ่ะอย่างตัวนี้นะครับบอก8ที่เราต้องมาคลิกตรงนี้นะครับ นี่ครับ Max Bandwidth นะครับให้เรามาดูตรงนี้ DDR4 3,200 เมก แล้วก็ 1,600 เมกะเฮิรตซ์นี่ครับเนี่ยเราก็ไปเลือกซื้อนะครับก็ไม่ให้มันต่ำกว่า 1,600 เมกะเฮิรตซ์ละกันโอเคเดี๋ยวผมจะจัดการสั่งเลยปั๊บไปกันแล้วก็ไปติดตั้งแล้วมาดูกันอีกทีครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเค
นี่ผมก็ได้รับแรมมาแล้วนะครับ จากการที่สั่งใน Shopee นะครับขออนุญาต ปิดนะครับ ร้านนะครับกับพื้นที่ส่งเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยนี่ โอเค แกะกันที่บันไดเลยนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไป ติดตั้งในคอมพิวเตอร์กันนะครับ ปั๊บจากทางร้านนะครับได้อะไรมาบ้างนี่เรแรม โอ้ นี่ครับ ได้ไขควงมาด้วยนะครับนี่ ร้านแถมไขควงมาให้เนาะ นี่ครับ แน่ ยังไงครับ ram DDR4 นะครับ8จิก นะครับมา DDR4 8จิกแล้วก็ความเร็วหรือว่าบัสนะความเร็วในการทำงานความถี่ในการทำงานนั่นเองนะครับ ก็ 3,200 เมกะเฮิรตซ์นะครับนี่ครับ โอเคเราไปติดตั้งกันเลย เอาละโอเคตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะน็อตคอมพิวเตอร์กันนะครับก็ของผมก็จะมีน็อตอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตำแหน่งนะครับโอเค นี่ก็คือแรมนะครับ อ่ะ ก็หาภาชนะมาใส่นิดนึงนะครับผมมีถ้วยอยู่ละโอเคเนาะ ก็จัดการนะครับแกะน็อตเลย ถ้าจะให้ดีก็พยายามจำตำแหน่งของน็อตด้วยนะครับเนี่ย ความยาวมันจะไม่เท่ากันนะครับตัวนี้จะยาวหน่อย ก็ใช้ไขควงที่เขาให้มานี่แหละนะครับ คอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กเนี่ยกับการแกะอัปเกรดมันเป็นเรื่องปกติเนาะ นะครับของ ยุคปัจจุบันอยู่แล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ย โอ้ใครก็กลัวที่จะได้แกะนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำมาเผื่อสำหรับการอัปเกรดอยู่แล้วนะครับ จริงๆในอดีตก็ทำมาให้เราอัปเกรดเหมือนกันนะครับแต่ว่า เมื่อก่อนนะการเรียนรู้หรือว่าการ ดูตัวอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับก็เลยไม่มีใครค่อย กล้าแกะโน้ตบุ๊กของตัวเองกันก็เลยไปร้านนะครับ ทีนี้ปัจจุบันก็ง่ายละโอเคลุยกันเลย นี่ครับ11ตัวเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ตัวหนึ่งก็ ไม่ถึงนาที นะครับ ถ้าเรามีไขควงที่เป็นของตัวเองที่ยาวๆหน่อยก็ จัดการได้เลยนะครับของผมตัวนี้มีปัญหานิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ11ตัวอ่ะ แกะดูกันเลย ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ถ้าใครมีไอตัวพลาสติกที่ช่วยงัดน่าจะดีมากนะครับแต่ผมไม่มีนะครับ จริงๆก็มีแหละแต่ว่ามัน ไม่ได้หานะครับไม่ได้หาไว้ ใช้บัตรก็ได้ นี่ครับ นี่ ไม่ยากนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับออกมาละปั๊บเขาให้นี่คือ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก gaming นะครับ อธิบายส่วนประกอบนิดนึงก็ถ้าเป็น gaming เนี่ยจะมีพัดลมระบายความร้อน2ที่นะครับอันนี้ก็จะเป็น CPU กับการ์ดจอนะครับที่มันประมวลผลสูงๆฮาร์ดดิสก์ M.2 อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนตรงนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ที่ผมเสริมเข้าไปนะครับต่างหากเนาะ สายก็จะพับๆอยู่นี้เป็นแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ ที่เราจะเข้ามาเพิ่มก็คือตรงนี้ครับก็คือแรมตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับแรมนี่ครับ ของเดิมจะอยู่ฝั่งนี้นะครับของเดิมอยู่ฝั่งนี้ที่ติดกับตัวเครื่องมานะครับ1สล็อตแล้วเขาก็จะเผื่อมาให้อีก1สล็อตให้เรามาเพิ่มนั่นเองนะครับ จริงๆเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่อดีตแล้วเนาะโอเค ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับเราติดตั้งแรมก็สามารถเอาใส่เข้าไปได้เลยแล้วก็ไปเปิดเครื่องดูนะครับว่า มันได้หรือยังนะครับ ทีนี้ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับดู โอเค น่าจะพอเนาะ ก็แกะครับ แกะเสร็จปั๊บ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนเนาะ นี่ครับ แรมที่ซื้อมา Hyper X นี่ก็จะเป็นของ Kingston นะครับ โอ้ สวยเลยเห็นไหมครับ นี่ เราก็จะมาดูนะครับ มันจะมีร่องให้ใส่อยู่นะครับว่า สองแถบเนี่ยมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ จะมีอันฝั่งหนึ่งเล็กกับฝั่งหนึ่ง ไอ้ฝั่งหนึ่งเล็กนะครับ ฝั่งหนึ่งแคบ ฝั่งหนึ่งกว้างนะครับ ก็ใส่ให้ตรง ถ้าไม่ตรงไม่ถูกมันจะใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ไปให้ลึกสุดเลยนะครับ เสียบให้ลึกสุดๆครับ แล้วก็ดันลงไปเลยนะครับ นี่ครับ มันจะมีล็อกของมันซ้ายขวานะครับ พอมันได้ก็แบบนี้แค่นี้จบครับ แค่นี้ก็ ประกอบเครื่องครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยแล้วก็ ใส่น็อตกันนะครับขออนุญาตวางตรงนี้เลยครับ มานี่ยาวใส่นี้ครับ แบบได้น็อตใส่ก่อนครับเดี๋ยวค่อยหมุนทีเดียวครับ โอเคพร้อมครับก็ เรียบร้อยครับ โอเค ไปเปิดเครื่องดูกันเลย เห็นไหมครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวไปดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ฟืบ จึ๊บ ไปดูกันเลย
ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องเรียบร้อย ก่อนอื่นผมขอเข้าไปที่ CPU Z เลยดีกว่านะครับ CPU มาแล้วครับ ปึ๊บ ตอนนี้เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ CPU Z วิ่ง ฟึบ นี่ เราไปดูก่อนว่ามันได้หรือยังจากเดิมของผม8 จิกใช่ไหมครับ ผมก็ใส่ไปอีก8 จิกนะครับ เดี๋ยวรอมัน <coughs> ประมวลผลนิดนึง ตัวนี้เราก็ไม่ได้สามารถเพิ่มความแรงของคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เพราะว่ามันวิ่งสูงสุดตาม CPU นะครับ เราก็จะเพิ่มได้แค่ตัว RAM นะครับ ที่ เราจะไปอัปเกรดมันได้นะครับ กับตัวความจุก็คือ hard disk นั่นเองนะครับ memory นะครับ ตัวนี้มาแล้วครับ เห็นไหมครับ 16 จิกะไบต์นะครับ จากเดิมเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ 8 ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวบัสนี่ครับ ก็จะมีสล็อตที่1นะครับ ก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับ 8 จิกนะครับ แล้วก็ ตัวบัสก็คือ 1,600 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็สล็อตที่2 อ้าว ไม่ขึ้น ไปไหนเอ่ย สล็อตที่1 สล็อตที่2ไม่ขึ้นนะครับ ไม่บอกไม่เป็นไรครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ตัวรวมมันเนี่ยมันมาแล้วนะครับ ก็คือ16 จิกนะครับเห็นบอกว่า Dual นะครับ แล้วก็ เราไปดูตรงนี้ก็ได้ครับคอมพิวเตอร์แล้วก็ไปที่ property ก็ได้ครับ นี่ครับลองดูว่ามันมาหรือยังนี่ครับ ตรงนี้ครับ install RAM นะครับคือ RAM ที่ติดตั้งเข้าไปแล้วก็คือ 16 จิกจากเดิม 8 จิกก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เปิดให้ดูตรงนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไปดูตรงนี้ก็ได้ครับ ตรง Control Alternate Delete นะครับ ก็คือ Task Manager เอง ตรงนี้มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ 15.8 จิกนะครับ เห็นไหมครับ จากเดิมเมื่อกี้ 8 จิกเนาะมาดูการวิ่งของมันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมเปิดโปรแกรมบันทึกหน้าจออยู่นะครับ Bandicam นะครับ แล้วก็ Microsoft Teams ผมลองเปิด ตัวอะไรดีตรงนี้ เปิดหมดเลยนะครับ วารสารIEEE เมื่อกี้เปิดประมาณ 10อ่ะเนาะ เปิดประมาณ 10 task นะครับ ก็คือ 10 หน้าต่างนั่นเอง เปิดตรงนี้ โอเคไปเปิดอีก1 user นะครับ ไปเปิดอีกเท่าไหร่ดีเปิดอีก1 user ให้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เปิดให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ตอนนี้โอ้โหพัดลมวิ่งแล้ว เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่า เราเปิด เนี่ย วิ่งประมาณเมื่อกี้เลยก็คือ 1,200 เนี่ย แต่ว่าแรมมันวิ่งแค่ 46% เอง จากเดิมเมื่อกี้มันวิ่งตั้งเท่าไหร่ครับ ตั้ง 80% เห็นไหมครับ เปิด เท่ากันเลย เปิด Microsoft Teams เพิ่มเข้าไปด้วยอีก 400 เห็นไหมครับ มันก็กินแรมไปแค่ 45% จากเดิมเนี่ยเกือบ 90% เห็นไหมครับ หน่วยความจำชั่วคราวเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องนี้นะครับ ก็ เวลาเราทำอะไรพวกเนี้ยมันก็จะง่ายแล้วก็ไวมากขึ้นนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ กับสำหรับช่อง Manner Analysis นะครับสำหรับใครที่ ต้องการเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะครับ ก็ยินดีนะครับ ตัวนี้ก็มาแล้วนะครับ Memory นะครับ นี่ลืมคลิกให้ดูครับ ตัว Memory นะครับ นี่ก็จะวิ่งอยู่แค่เท่าไหร่ครับ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากเดิมก็หายไปครึ่งหนึ่งครับ เพราะเพิ่มไปอีก 8 นะครับ แต่ถ้าใครที่มีงบประมาณนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ 32 สล็อตละ 16 จิกอย่างเงี้ยครับ สบายสบายเลยนะครับ คอมพิวเตอร์คุณก็วิ่งแบบชิวๆเลยนะครับสำหรับการเปิดโปรแกรมรันโปรแกรมอะไรหลายๆโปรแกรมเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็จบที่หน้านี้ละกันเนาะ ก็ฝากสำหรับ ช่อง Manner Analysis ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ มาแบ่งปันตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม 12,066 Subscribe แล้วนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ง่ายๆก็แค่การกดติดตามนะครับ สำหรับช่อง Manner Analysis วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ